เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้อย่างดีเอง บทที่ 4หลงไปชิงหยีตามองอีกครั้ง เฮ้อ คิดจะมาก็มา จะไปก็ไป ไม่มีกล่าวอำลาแม้แต่น้อย ชื่อแซ่ก็ยังไม่ทราบอีก นางส่ายศีรษะไปมา ก่อนสาวเท้ากลับจวนชานเมืองของบิดา เมื่อยามกลับมาถึงเรือนของนาง อันเป็นสถานที่ต้องห้าม มิให้บ่าวไพร่ทั่วไปเพ่นพ่าน ต้าหลางและเอ้อหลาง ต่างยืนรอคอยนาง ด้วยสีหน้าที่มืดครึ้ม เกิดเหตุใดขึ้น หลงไปชิงใจเสีย มิใช่ว่าย่าหยกวารีของนาง แห้งตายกลางทางกระมัง เอ้อหลางบอกว่า ท่านอย่าได้ติดต่อกับคนผู้นั้นอีก ต้าหลางกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ดุจบิดาเฒ่าห่วงลูกสาวแสนงาม ใจจริงเด็กหนุ่มหาได้อยากกล่าวคำนี้ มิได้อยากแสรู้เรื่องของเจ้านาย ทว่าเอ้อหลางต้องการให้เขาพูด แม้เอ้อหลางยามนี้เป็นใบ้ ทว่าสายเลือดใกล้ชิดกลับทำให้เอ้อหลางสื่อสารกับเขาได้ เอ้อหลางขยับปากที่ไร้เสียงพูดอะไร เขาล้วนเข้าใจทุกสิ่ง เพียงพบกันชั่วครู่ หาได้ติดต่อกันอย่างแน่นแฟ้น เอาล่ะ เอ้อหลางเด็กดี ให้พี่สาวดูว่าย่าหยกวารีของพี่สาวจะมีประโยชน์มากเท่าใด หลงไปชิงไม่ใส่ใจคำเตือนโดยสิ้นเชิง มุ่งมั่นจะดูย่าหยกวารีของตน พร้อมดีดลูกคิดในการนำมาใช้ประโยชน์ หลงไปชิงเทลูกกลอนเพิ่มพลังยุทธในขวดหยกออกมานับ นางจะเริ่มสะสมทรัพย์แล้ว เอ้อหลางมองนาง พลางถอนหายใจหนักๆ แล้วท่านจะตัดขาดเขาได้อย่างไร หลงไปชิงติดนิสัยการนอนเปิดหน้าต่างมาจากชาติภพที่3เมื่อครั้งเรียนอยู่ต่างเมือง ชาติภพนี้อากาศดีดุจฤดูใบไม้ผลิ สายลมพัดอ่อนๆ ข้อแรก นางไม่กลัวว่าจะมีผู้มาลักพาตัวไร้ค่าที่อมโรคของสกุลหลงไปให้ปวดหัว ข้อ2ต้าหลางมีสัมผัสที่ไวมาก เด็กหนุ่มเยาว์วัยรู้ตัวก่อนเสมอหากมีผู้มาเยือน ข้อ3เอ้อหลางชอบมองเหม่อออกไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เห็นได้ชัดว่าการนอนเปิดหน้าต่างคือเรื่องดีสำหรับทุกคน หลงไปชิงพลิกตัว นางงัวเงียขยี้ตาตนเอง รู้สึกคล้ายกับว่ามีผู้จ้องมองอยู่ในความมืด ท่าน พ่อจ๋าหลงไปชิงเกือบจะแหกปากโวยวายว่าผีหลอก พี่ชายผมสีเงินท่านนั้นนั่งพิงร่างอยู่ที่หน้าต่างอย่างเอื่อยเฉอยรังสีความเย็นชาที่ส่งผ่านจากดวงตาเขาหาได้ลดน้อยลง ในตาดอกท้อทอดมองไปยังต้าหลาง เจ้าเด็กน้อยยังคงหลับสนิท แปลว่าต้าหลางสัมผัสไม่ได้ถึงการมาของพี่ชายผมสีเงิน เมื่อเห็นว่าหลงไปชิงตื่นแล้ว เจ้าของร่างสูงโยนกล่องหยกที่บรรจุหญ้าหยกวารีจำนวน5ต้นให้ มือเรียวยาวที่เย็นเฉียบของพี่ชายผมสีเงิน คว้านางลุกออกจากเตียง แล้วทะยานไปทางหน้าต่าง หลงไปชิงไม่เคยเหาะหรือเหินฟ้ามาก่อนสักชาติภพ นางท่องอมิตรพุทธในใจอย่างอกสั่นขวัญแขวน อย่าหล่นนะ อย่าหล่นเด็ดขาด พี่ชายคนดี ท่านอย่ามือลื่น ทำข้าหล่นเชียว สุดท้ายพี่ชายผมสีเงินพานางมาที่ผาหมาป่าคำราม พี่ชายหวังว่าท่านจะไม่พาข้าเสี่ยงเรื่องอันตรายเช่นนี้อีก หลงไปชิงหอบหายใจ ใจนางยังเต้นตึกตักตึกตักด้วยความกลัวและตกใจไม่หาย คำตอบที่เจ้าติดค้าง หลงไปชิงมองเขาอย่างโง่งม ก่อนความคิดจะสว่างวาบในหัว ใช่ เขานำของมาให้ นางติดค้างคำตอบของเขาอยู่ มันเรียกว่าหญ้าหยกวารี ต่างจากหญ้าอื่น ท่านต้องสังเกตให้ดี หญ้านี้มีชื่อว่าหยกวารี เพราะประกายแสงดุจหยกในวารี สัตว์อสูรชื่นชอบมันมาก แต่สิ่งที่ใช้ได้คือรากเท่ากำปั้นมนุษย์ของมัน มิใช่ใบ ท่านต้องนำมันไปบดแห้ง ผสมกับน้ำหรืออาหารเพื่อล่อลวงให้สัตว์อสูรเชื่องต่อท่าน หากนำมันไปทำเป็นยาลูกกลอน จะเพิ่มเรี่ยวแรงให้สัตว์อสูร แต่พี่ชายข้าไม่อาจบอกสูตรยาลูกกลอนต่อท่านได้ เพราะมันคืออาชีพในอนาคตของข้า พี่ชายผมสีเงินไม่กล่าววาจา เขากับนางยืนมองดวงจันทร์กลมโต และดวงดาวระยิบระยับด้วยกันอย่างเงียบเชียบ เงาร่างของทั้งคู่ทอดลงไปบนผืนหญ้าในเรือนนอน ดวงตาสีทองสว่างไสวคู่หนึ่งลืมขึ้น แล้วมองมายังทิศทางของผาหมาป่าคำราม พี่สาว ต่อหน้าคนผู้นั้น ท่านลดป้อมปราการของตนลง จนศัตรูบุกตีเมืองได้แล้ว แคว้นเยี่ยมีพิธีล่าสัตว์ทุกปี หลงจื่อแม้ไม่อาจขึ้นมาล่าสัตว์ได้แล้ว แต่ยังคงได้รับพระราชโองการให้ติดตามขบวนเสด็จ อดีตแม่ทัพใหญ่ได้รับคำสั่งพิเศษว่าต้องนำบุตรสาวไปด้วย เพื่อสานความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกับไท่อันหวาง ผู้คิดแผนการนี้คือหวางโฮ่วผู้ครองตำหนักในแต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง สมกับเป็นหวางโฮ่ว ช่างรอบคอบและแยบคาย มิน่าตำหนักในถึงมีเพียงพระนางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลงจื่อยกย่องพระนางในใจเงียบๆ หลงไปชิงสวมอาภรณ์สีแดงคล้ายบุรุษ แต่งหน้าด้วยแป้งบางเบา ให้ผิวขาวซีดดูอมโรค ริมฝีปากแดงดุจชาติของนาง มิต้องแต่งแต้มก็ทำให้เครื่องหน้าเด่นมากแล้ว พวงแก้มอ่อนใส ในตาดอกท้อสีดำขลับ รับกับคิ้วเข้มดุจหมึก อายุ 13 ยังงดงามถึงเพียงนี้ หากเติบโตกว่านี้ จะยังมีผู้ใดโค่นความงามของนางได้อีก ต้าหลางสวมชุดสีเทา และเอ้อหลางสวมชุดสีขาว เด็กหนุ่มกำลังเตรียมลูกธนูให้พร้อม ล่าสัตว์หากโชคร้าย พบสัตว์อสูรเข้า ย่อมไม่ใช่เรื่องดี ต้าหลางย่ำเท้าไปมา รอให้เอ้อหลางนับนิ้วคำนวณฟ้าดินจนเสร็จ เมื่อเอ้อหลางลืมตา เด็กน้อยผุดยิ้มจางๆ หลงไปชิงเจ้านายผู้งุ่มง่าม นางยังคงวุ่นวายกับการบดหัวของย่าหยกวารี บดและคั้นน้ำออก จนกระทั่งอังไฟ เพื่อให้มันรีบแห้ง ทั้งขบวนล้วนรอนางเพียงคนเดียว ขบวนที่ว่าย่อมมีเพียงหลงจือ พ่อบ้านฟาง หลงไปชิง ต้าหลางและเอ้อหลาง ส่วนสกุลหลงผู้อื่นล้วนนำหน้าไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าไม่มีผู้ใดใส่ใจรอนางเท่าคนเหล่านี้อีก ล่าช้าไปหนึ่งชั่วยาม ในที่สุดรถม้าของคณะว่าที่หวางเฟยก็ได้เลิกออกเดินทาง สองชั่วยามผ่านป่าเขาลำเนาไพร ตลอดจนทุ่งหญ้าเข้าสู่ป่าทึบ เข้าใกล้เขตป่าดำ อันเป็นป่าที่ราชวงศ์แคว้นเยี่ยใช้เป็นสถานที่ล่าสัตว์ ป่าดำมีทั้งสัตว์ทั่วไปและสัตว์อสูร ชายป่ามีสัตว์เพียงเล็กน้อย หากเข้าไปลึกเท่าใดจะพบสัตว์มากขึ้นเท่านั้น เจ้าครองแคว้นแปรพระราชฐาน สถานที่ตั้งกระโจม ถูกถางจนโล่งเตียน และมีทหารหลวงตลอดจนองครักษ์ลับ คอยอารักขาอยู่ทุกระยะห่างสองตั้ง กระโจมมากมายถูกตั้งขึ้นตามยศและศักดิ์ของผู้มา เห็นได้ชัดว่าเหล่าขุนนางระดับสูง ล้วนมากันพร้อมหมด หลงไปชิงไม่นึกอยากมา หลับตาดูก็รู้ว่านี่คือการวางแผนให้นางกับน้ำแข็งหมื่นปีผู้นั้นผูกสัมพันธ์กัน ทว่าวาจาของเจ้าครองแคว้นไม่อาจขัดได้ นางจึงต้องมาปรากฏตัว และเหนือไปกว่านั้น นางอยากรู้ว่าเยี่ยหานตงในชาติภพนี้หน้าตาเป็นอย่างไร นางจำใบหน้าเขาทั้งสามชาติภพไม่ได้แล้วจริงๆ หากย้อนถึงอดีตก็เห็นเพียงเงาร่างของเขาที่ไม่ชัดเจนเท่านั้น หลงไปชิงลงจากรถม้า เดินตรงดิ่งเข้ากระโจมที่แขวนป้ายชื่อแม่ทัพเจิ้นเปยด้วยท่าทีของสตรีขี้โรคซึ่งไม่อาจหายดีได้อย่างง่ายดาย นั่งนั่งนอนนอนจนกระทั่งยามบ่ายคล้อย เจ้าครองแคว้นเรียกรวมพลเพื่อประกาศรางวัลและกติกา หลงไปชิงจำต้องพาตนเองในสภาพขี้โรคออกมารับฟัง เจ้าครองแคว้นปีนี้อายุ40กว่า บรรลุพลังยุทธชั้น10ระดับสูง สวมชุดมังกรสีเหลืองทอง ใบหน้ายังคงความหล่อเหลาและอ่อนเยาว์ดุจวัย30 ข้างกายคือหวางโฮ่วสวมอาภรณ์สีม่วงอ่อน ใบหน้างดงามดุจสาวน้อยแรกแย้ม ผิวขาวดุจหยก ราวกับจะเค้นน้ำออกมาได้ เมื่อมองดูหน้าบิดามารดา ย่อมต้องนึกถึงบุตร น้ำแข็งหมื่นปีผู้นั้นคงรูปงามมากกระมัง โอ้หลงไปชิงพันถลาล้มไปด้านหน้า จากแรงผลักของคนผู้หนึ่ง เจ้าครองแคว้นกำลังจะประกาศกติกา ต้องหยุดชะงักลงชั่วครู่ พระองค์มองนางด้วยใบหน้าเปี่ยมเมตตา เสี่ยวไปชิง หน้ามืดกระมัง เจ้ายังไม่หายดี แพทย์โอสถหลวงชิว ดูแลนางให้ดี น้ำเสียงของพระองค์เมตตาและโอบอ้อม หวางโฮ่วหัวเราะน้อยๆ เจ้าเป็นว่าที่เสี่ยวหวางเฟย ไม่จำเป็นต้องอดทนถึงเพียงนั้น มา เปิ่นกงจะพระราชทานที่นั่งให้เจ้าเป็นพิเศษ เสี่ยวชิง จัดเก้าอี้ให้เสี่ยวไปชิง ขอบพระทัยเพคะ เมื่อผู้ใหญ่ประทานให้ด้วยความเมตตา หลงไปชิงก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจอีก จึงเพียงหันไปมองด้านหลังว่าคือผู้ใดที่ผลักนาง เอ้อหลางแอบชี้มือไปทางหลงหุยซิน หลงหุยซิน เห็นได้ชัดว่าบทเรียนทางวาจา ไม่อาจทำให้สตรีผู้นี้สำนึกได้ ผู้ใดล่าสัตว์ได้มากที่สุด หรือสัตว์ทรงพลังที่สุดได้ ผู้ชนะเราจะให้ปราณอสูรชั้น10 1ดวง อันดับ2เราให้บุปผาสีรุ้ง อันดับ3หยกม่วง10หีบ ปราณอาสูรคือดวงจิตของอสูรที่ตายแล้ว ใช้เพิ่มพลังยุทธ ทว่าต้องมีระดับพลังไม่ห่างจากปราณอสูรเกิน2ชั้น จึงจะสามารถก้าวกระโดด1ชั้นได้ และต้องทนกับพลังปราณอันรุนแรงของสัตว์อสูร หากทนได้คือได้ประโยชน์ไป หากทนไม่ได้ต้องพบกับอาการธาตุไฟเข้าแทรก บุปผาสีรุ้งใช้เพิ่มพลังเช่นกัน ทว่าใช้เพิ่มกำลังได้เพียง10ส่วน ไม่อาจทำให้ก้าวหน้าในด้านพลังยุทธ ไม่อาจทำให้เลื่อนขั้นได้ ทว่าสำหรับคนธรรมดาที่ไร้พลังยุทธตั้งแต่เกิด บุปผาสีรุ้งสามารถก่อชีพจรผู้ฝึกยุทธได้ หลงไปชิงสนใจรางวัลอยู่เงียบๆ นางมีลูกกลอนเพิ่มพลังยุทธที่ขาดคือชีพจรของผู้ฝึกยุทธ ร่างนี้มีพิษฝังอยู่ตั้งแต่แรกเกิด ไม่อาจเค้นพลังยุทธได้ เป็นเพียงคนธรรมดาผู้หนึ่ง หากนางได้ชีพจรของผู้ฝึกยุทธมาเล่า หยกม่วง10 หีบ ต้องนับมูลค่าให้ฟังตั้งแต่100อีแปะเท่ากับ1ตำลึงเงิน100ตำลึงเงินเท่ากับ1ตำลึงทอง100ตำลึงทองเท่ากับหยกม่วง1ชิ้นหยกม่วงถึง10 หีบ นี่คือการมอบรางวัลเป็นเงินอย่างแท้จริง เวลาแข่งขันคือ3วัน วันที่3ของเวลานี้ ทุกคนต้องนำผลงานตนเองออกมาเปิดเผย แหวนซ่อนดารา อันมีคุณสมบัติเก็บข้าวของเข้าสู่มิติลึกลับ ถูกแจกจ่ายให้ผู้เข้าร่วมแข่งขัน เพื่อใช้เก็บสัตว์ที่ล่าได้หลงไปชิงส่งสัญญาณให้ต้าหลางก้าวออกมารับแหวนซ่อนดารา และลงแข่งขันด้วย เด็กหนุ่มเพียงหลุบสายตา ปกปิดดวงตาสีทอง และก้าวออกมาตามสัญญาณที่หลงไปชิงส่ง หืม จากจวนชานเมืองสกุลหลง หลงจือ เด็กหนุ่มเยาว์วัยผู้นี้เป็นตัวแทนเจ้าหรือ หลงจือเพียงพยักหน้าตอบรับคำถามของผู้อื่น ไม่แน่ว่าตัวแทนของแม่ทัพเจิ้นเปยอาจถูกฝึกมาดีเยี่ยม ในอดีตแม่ทัพเจิ้นเปยล้วนคว้าชัยชนะในการประลอง จางกัวกง ผู้นำสกุลจางหนึ่งในสองสกุลของผู้พิทักษ์แคว้นกล่าว ด้วยสีหน้ายิ้มคล้ายไม่ยิ้ม วาจาซ่อนเข็มในแพรพัน หลอกทิ่มแทงผู้อื่น พูดเรื่องในอดีตต่อหน้าหลงจือ ที่ยามนี้ชีพจรเท้าเสียหาย ไม่ต่างจากการถากถางทางอ้อม ต้าหลางเงยหน้ามองใบหน้าอวบอูม ด้วยแววตาเย็นชา จางกัวกงผงะไป ดวงตาสีทอง คำสาปหายนะ <coughs> จางกัวกงกล่าวหนักไป ต้าหลางเป็นเพียงเด็กผู้หนึ่ง คำสาปหายนะอันใด ต้าหลางเข้ามาอยู่หลายเดือน ข้ากลับหายป่วยเรื่อยๆ หลงไปชิงหยุดวาจาของกัวกงร่างอ้วนท้วน ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเพียงข่าวลือไร้สาระของผู้ริษยาดวงตาแสนพิเศษ เช่นนั้น ท่านเป็นผู้เฒ่าไม่ต้องกล่าวคำขอโทษ ข้าเข้าใจ ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด หลงไปชิงผลิยิ้มที่มุมปากบางเบา สีหน้ายิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ดุจจางกัวกงเมื่อครู่ นางเจตนาพูดขัดจางกัวกง ให้เขาได้อับอาย กล้าถากถางบิดานาง นี่คือคำตอบแทนปากพล่อยๆของเจ้า ตาเฒ่าเอ้ยหลงจื่อกระแอมกระไอ ระงับอาการกลั้นขำจนปวดท้อง ผู้เยาว์วัย13 ทำให้ตาเฒ่าวัย60จนวาจา จะไม่อยากให้หัวเราะได้อย่างไรไหว จางกัวกงหน้าแดง ไม่กล่าววาจาใดอีก ทว่าผูกใจเจ็บไปเรียบร้อย เขาถึงกับโดนเด็กสาวลูบคม หลงไปชิงครุ่นคิดว่าตนจะฉ้อโกงการแข่งขันเพื่อเอาที่สองอย่างไรดีทว่าชายอาภรณ์สีดำทำให้นางเงยหน้าขึ้นมองผู้มายืนไม่ไกลนัก บุรุษผมสีเงินสวมอาภรณ์สีดำหรูหราจะเป็นผู้ใดไปได้อีก นอกจากพี่ชายผู้นั้น ยามนี้ข้างกายเขายังมีผู้ติดตามที่หล่อเหลา ดูคล้ายคุณชายเสเพผู้หนึ่ง ใบหน้าเจือรอยยิ้มตลอดเวลา สวมอาภรณ์สีฟ้าสลับขาวอย่างมีรสนิยม ในมือถือพัดหยกขาวมันแพะ พี่ชาย นางหลุดเสียงแผ่วเบา เขาเป็นหนึ่งในลูกหลานขุนนางแคว้นเยี่ยหรือ โอ้ คงมิใช่ลูกหลานจางกัวกง ที่นางเพิ่งโจมตีทางวาจาไปเมื่อครู่กระมัง ไท่อันหวาง เสียงผู้คนรายรอบดังขึ้น พร้อมคุกเข่าคำนับ หา หลงไปชิงงุนงง นางจ้องมองพี่ชายผมสีเงินที่คุ้นเคยจนยืนดูดาวด้วยกันมาหนึ่งคืนอย่างโง่งม ไท่อันหวาง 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 พี่ชาย ท่าน คงจะมิใช่กระมัง ข้าแซ่เยี่ย พี่ชายผมสีเงินขยับปากพูดเสียงเย็นดุจน้ำแข็ง แซ่เยี่ย เยี่ยหานตง พี่ชายผมสีเงินกล่าวต่ออีกสามคำ หลงไปชิงอ้าปากค้าง สติของนางหลุดหายไปแล้วอย่างแท้จริง ความรู้สึกนั้นราวกับว่าแบกระเบิดเอาไว้ โดยไม่รู้ตัว แล้วเกิดระเบิดขึ้น ซึ่งนางคือผู้โชคร้ายที่ร่างกายแหลกเหลว หลางเหลือบมองคุณหนูอย่างเห็นใจ หลงไปชิงนึกถึงคำพูดดีๆ ที่ตนเองเคยพูดถึงเยี่ยหานตงแล้ว นางอยากเล่นบทแกล้งตายเอาดื้อๆเสียตรงนี้ หลงไปชิงไอคอกแคกครั้งใหญ่ จากนั้นหลับตาคล้ายหมดสติไป เยี่ยหานตงแค่นหัวเราะคำหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าสตรีผู้นี้ร่างกายแข็งแรงดี จนไม่อาจแข็งแรงไปมากกว่านี้ได้อีก ยามอยู่จวนชานเมืองของแม่ทัพเจิ้นเป่ย นางทั้งกระโดดโลดเต้น เดินไกลครึ่งค่อนวัน แหวกพงหญ้า หาได้มีท่าทีเหน็ดเหนื่อย ปรุงยาเคี่ยวยาค่อนคืน ยังดวงตาใสแจ๋ว แล้วสภาพใบหน้าซีดขาวอมโรคในยามนี้คือสิ่งใด ถึงกับกล้าตบตาชนชั้นสูงของแคว้นเยี่ย รวมถึงบิดามารดาเขา ผู้อื่นยืนจนขาแข็ง ส่วนนางนั่งอย่างสบายใจ ช่างเป็นจอมฉ้อโกงที่น่าโบยตีโดยแท้ ได้ พี่ชายผู้นี้จะส่งเสริมเจ้าเอง ขวยอายจนเป็นลมไปแล้วหรือ หวางโฮ่วแอบชำเลืองมอง พบหนุ่มสาวคุยกันแผ่วเบา และสาวเจ้าเป็นลมไป พระนางภาคภูมิใจที่สุดคือใบหน้าของบุตรชาย เสี่ยวไปชิง เป็นสตรีในเย่าเรือน ภูมิคุ้มกันบุรุษรูปงามน้อยเกินไป หากจะเป็นลมก็สมควรแล้ว แพทย์โอสถหลวงชิว จัดหลวงเหรียญหนึ่งช่าง ยาใดใช้กับคนเป็นลม เยี่ยหานตงรู้ แต่ยาใช้กับคนเจ้าเล่ห์หน้าโบยตี ควรให้อมหวงเหรียญสักครึ่งวัน ยิ่งไปกว่านั้น สตรีผู้นี้ยังติดค้างเขาอีกหลายอย่าง อยากถอนมั่นเอ่ย ด่าว่าน้ำแข็งหมื่นปีไม่มีวันละลายเอ่ย ทุกชาติภพมีบุพเพ แต่ไร้วาสนาต่อกันเอ่ย คำสาบานที่ทำให้หัวใจสลายเอ่ย ล้วนเป็นนางที่กล่าวออกมาทั้งสิ้น นางร่าเริงและแจ่มใสกับพี่ชายผู้นี้ ส่วนนามของเยี่ยหานตง คือผู้รับเคราะห์ถูกตั้งป้อมวางไว้ในคำว่าคนสารเลวบัดซบที่นางต้องการถอนมั่น หากพี่ชายผู้นี้คือเยี่ยหานตงที่เจ้าต้องการหลีกหนี เปิ่นหวังรอดูว่าเจ้าจะทำอย่างไรต่อ เนื่องจากจู่ๆบุตรสาวแม่ทัพเจิ้นเป่ยหมดสติ เป็นไปได้ว่านางไม่คุ้นกับการเดินทางไกล นางจึงถูกย้ายร่างมาพักในกระโจมที่เงียบสงบแทน หลงไปชิงแซงเป็นลมอยู่นาน จนจมูกได้กลิ่นหวงเหลียนจ่ออยู่ริมฝีปาก ตื่นมาดาวเคราะห์ร้ายผู้นั้นกลับยังจ้องมองนางอยู่ ช่างน่านับถือโดยแท้ ถึงกับเข้ามาในกระโจมด้วย พี่ชาย ไม่สิ ท่านไม่ใช่พี่ชายผู้นั้นแล้ว เยี่ยหานตง ท่านอย่าได้รังแกข้า ข้าป่วย ท่านควรปล่อยข้าไปนอนพักผ่อน นางลืมตาขึ้นด้วยอารมณ์ที่เปราะบาง เยี่ยหานตงถึงกับจะให้นางอมหวงเหลียน สมุนไพรที่แสนขมถึงกระดูก เขาควรมีมารยาทให้นางไปนอนพัก หาใช่พยายามยัดหวงเหลียนให้ เยี่ยหานตง เยี่ยหานตง หมากทั้งกระดานของนางถูกล้มแล้ว จิตใจนางอ่อนไหวเหลือเกิน สวรรค์บัดซบ เหตุใดจึงรีบส่งเยี่ยหานตงมาให้นางพบเร็วถึงเพียงนี้ ท่านไปทำอะไรที่ผาหมาป่าคำรามในคาแรก ไปดูเสี่ยวหวางเฟย หลงไปชิงหน้ามืด ริมฝีปากแดงดุจชาติหุบหุบอ้าอ้าอยู่หลายครั้ง ทว่าไม่มีวาจาใดหลุดออกมา เห็นแล้วยังย้อนกลับมาอีกหลายครั้งเพื่ออะไร เจตนาหลอกล่อให้ผู้คน ฟื้นแล้วก็ลุกขึ้นมา เปิ่นหวังจะรอดูเจ้าล่าสัตว์ ข้าไม่มีพลังยุทธ ข้ายกดาบไม่ได้ ทั้งยังวิ่งช้า ท่านเจตนาส่งข้าเข้าไปตายหรือ นางเค้นออกมาทีละคำ ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว นางวางแผนจะไปกับต้าหลาง ต้าหลางล่าสัตว์ ส่วนนางหลอกล่อด้วยหญ้าหยกวารี ด้วยความสามารถเจ้า เกรงว่าเรื่องตายนั้นยังอีกห่างไกล เยี่ยหานตง มีสิ่งใดจะพูดกับคนสารเลวบัดซบที่เจ้าอยากจะถอนมั่นหรือ
หลงไปชิงอยากร้องไห้แต่ไร้น้ำตา ยามนี้นางอยากย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้อีกสักนิด ก่อนที่นางจะด่าทอเยี่ยหานตงต่อหน้าตัวเขาเอง ยิ่งไปกว่านั้นยังด่าเขาว่าคนสารเลวบัดซบจริง นางจำได้ดี ช่างเถิด ยามนี้ไม่มีทางให้ถอย ทำให้เขาชังน้ำหน้านาง แล้วถอนมั่นเองก็ดี เจ้าครองแคว้นเสด็จเข้ามาดูหนุ่มสาว เห็นมาแต่ไกลว่าพูดจากันหลายคำ แต่ไม่ทราบว่าพูดเรื่องใด
เจ้ากับเสี่ยวไปชิงคุ้นเคยกันดี
เจ้าครองแคว้นถามด้วยสีหน้างุนงงเล็กน้อย แต่ไหนแต่ไรมาบุตรชายของเขานั้น ต้องยอมรับว่าถือตัวและหยิ่งทรนงอย่างมาก การจะสนทนากับสตรีเพศนั้นน้อยยิ่งกว่าน้อย ทว่าวันนี้เหมือนจะพูดคุยกันหลายคำกับว่าที่สะใภ้หาใช่เพียงเจ้าครองแคว้นสงสัย ผู้คนที่อยู่ณด้านนอกล้วนสงสัยทั้งหมด ไท่อันหวังเฉยเมยและเย็นชาเพียงใดใต้ล่าต่างรู้ดี เพราะเหตุใดไท่อันหวังจึงสนทนากับคู่มั่นที่เพิ่งได้พบหน้าหลายคำ เยี่ยหานตงไม่กล่าววาจา ส่วนหลงไปชิงนั้นอยากแกล้งตายอีกคำรบหนึ่ง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ